มาแล้วทุกคนมื้อนี้เคี่ยนแล้วก็มาคั่นน้ำบัดนี้ แล้วก็สิเอาไปนึ่งตัวบัดนี้ เผาแล้วมาเคี่ยนแล้วก็สิเอาไปนึ่งแล้วก็มาอัดใส่ถุง คั่นใส่เกียร์แล้วก็ปั้นน้ำเนาะ มันก็ว่าคั่นแบบนี้
ใส่เกียร์เนาะ
ใส่เกียร์แล้วคั่น สองข้าง ใช่ ประมาณสิว่าไปได้จักถุงเนาะบัดนี้ ถ้าถุงเก่ามีอยู่ถุงเก่าอีแม่ล้างไว้ เฮ็ดปั้น ปั้นพอดีบ่เนาะเฮ้อปั้นแล้วเอาใส่สองอันเลยบ่ ตะกี้มันเฮ็ดใส่สอง
เนี่ยปลาสองปั่นต่อถุง
ทุกคน ตอนท้ายไปหันเผา เผาแล้วก็มาปอกแล้วก็มา เคี่ยนแล้วก็ได้มาอัด